มาพี่น้องเก็บผักกะแยง แยงไว้ใส่แกงหน่อไม้ก่อน เออ ลาวลาวโหลดเนี่ย แม่นเบิดตัวเนี่ย หญ้าตัวนี้มันหลาย อู้เขียวงามครับ อยากได้มาเก็บมาเด้อ ใส่แกงหน่อไม้นี่นะ กินหญ้าเด้ออย่ากินเขาเขาเจ้าเด้ เดี๋ยวไปเรียกเอา มันหลายพี่น้อง ลาวลาวโลด เขียวดีขนาด เอ้ย มาเอาเด้อใครอยากได้ หลายครับ อยู่แถวหน้านี่แหละ ว้าย หญ้าบ่อึดเพิ่นนี่ กินติล่ะ ฟังไปหาตะมูเว้ย โอเคครับเอาซ้ำนี่แหละครับผม พูนมูอยู่พูน เราเสียมากินอยู่นี่หญ้ามันหลาย เห็นเขาว่าไรพี่น้อง พักอีนี่ เอาไปเอาตองไปห่อ ผักกระแยงก่อน จักขั้วมีตัวนี้มองได้หญ้างามๆก็กินดีตัวนี้ หญ้าฮะมันแก่แล้วแต่ว่ามันหลาย เดี๋ยวมันกินอยู่นี่อยู่ ไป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  เวียนหาแต่เขาก็ทหารเว้ยทหารเขาจะจับเอาเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ